สบายดีป้าลุงนะไม่ลูกถูหญ้าก่อน ถูหญ้าก่อน ถูหญ้าไว้ เอาพะชื่อถูหญ้า สบายดีป้าลุงพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะ
จู
ถูถูงามๆลูกถูงามๆถูกะเอาขึ้นเทิงแต่ว่า
จู จุง
อืม
จู
อืมถูหญ้า มื้อนี้มาเจอกับน้องแทนน้อยอีกแล้วเนาะพี่น้องแต่เช้าเลย อืม
แม่
โดย อ่ะนั่งลงนั่งลง มื้อนี้เอ้า มื้อนี้น้องแทนมีข่าวดียังเนาะ ข่าวดียังลูก ข่าวดียังนะ มื้อนี้น้องแทนมีข่าวดียังมาบอกป้าลุงเนาะ เบิ่งเบิ่งพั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 ง
อืม อืม
เฮ้อบ่เฮ็ดได้ลูกบ่เฮ็ดได้เด้อีพ่อหายได้ พ่อน้องแทนเดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นมานำหลัง
อืม
มีข่าวดียังพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวเฮาเนาะ
ป้า จ๋อ
พ่อน้องแทนยังบ่ทันได้มาพี่น้องยังบ่ทันได้เสลยเนาะรอพ่อน้องแทนสักก่อนพ่อน้องแทนเพิ่นยังเข้าห้องน้ำอยู่
จ๋อ จ๋อ
ว่าครอบครัวเฮามีหยังเนาะมาเสลยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
พร้อมหน้าพร้อมตากันเนาะว่าสิมีข่าวดีหรือข่าวร้าย
ไปเดี๋ยวไปไปเดี๋ยว จ๊ะ
เอาอย่าเฮ็ดโทรศัพท์นะ เอาไว้ให้เวียด
ฮะ
เอาไว้แลกเวียด เอาไว้แลกเวียดโทรศัพท์ฮะ โทรศัพท์พังแล้ว มันมีตีแหลกไปแล้ว เฮ้ยยังบ่ฮอดไซอยู่พี่น้องเอ้ย ยังบ่ฮอดไซอยู่ แต่ว่า แม่น้องแทนสิมีข่าวดีเนาะ ข่าวดีหยัง ได้ได้กะ แม่น้องแทนก็ขอขอบคุณแม่หลายๆเนาะที่เมตตาครอบครัวเฮาแล้วก็ ที่สงสารเฮาเนาะ โดยมาตลอด ได้ได้กันลูกก็บ่มีหยังคำตอบแทนมีแต่คำขอขอบคุณนี่แหละเนาะแม่เนาะแล้วก็เพิ่นก็ ฝากเงินมาให้เนาะฝากมาให้เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงน้องนี่แหละแต่ว่า ขอเพิ่นหั้นนะบ่แม่นหรอกแต่ว่าเพิ่นก็ฝากมาเพิ่นอยากให้อันเฮาได้กินนี่แหละเนาะ เพิ่นก็ว่าฝากมา ซื้อหยังเนาะ ว่า แม่แทนก็บ่มีหยังเว้าหลายเนาะแม่แทนก็เว้าบ่เก่งปานใดเนาะ <coughs> พอน้องแทนกับน้องแทนกำลังมา ที่เพิ่นฝากเงินมาให้เนาะฝากมาหยังก็ รอลุ้นรอชมคลิปต่อไปเนาะว่าสิเพิ่นฝากเงินมานี่เพิ่นให้เฮ็ดหยังเนาะ ว่าเพิ่นให้เฮ็ดหยัง สองพ่อลูกกำลังขึ้นมานำหลัง ขึ้นมาไว้เถิน รถกะบ่มีกระแจดับกะยากยาก แม่แท้นั้นดีใจหลายพี่น้องเพราะว่า โดนๆเนาะเฮิงๆได้ เทื่อนึงนะก็ดีใจหลาย ขึ้นมาเถินเฮ้ย กับลูกนะ พากันขึ้นมาแล้ว เฮ้เฮ้เฮ้น่าได้ลูก มา ถอดหมวกออกมาไว้ มาไว้เข้ามา ใส่ลูกมาไว้มานั่งนี่มานั่งตั้งแม่นี่ไว้ไว้ไว้ เจ็บยังลูกมาไว้ แม่เพิ่นฝากเงินมาให้พี่น้องเอ้ย สามพันแต่ว่าย่าเพิ่นก็ ค่าฝากมาทางบัญชีเพิ่นเพิ่นก็หักไปเนาะ เพิ่นหักไปร้อยหนึ่ง ก็เหลืออยู่สองพันเก้า เพิ่นฝากมาให้ อะไรก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะ มานะไม่เคยมาเขานะ
เอาไปแล้ว
เอาก็มาจับเอาเลยมาขอบคุณแม่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ลูกชายก็พ่อลูกชาย สามพันก็เหลืออยู่สองพัน สองพันเก้าหยาเพิ่นหักไปอยู่ร้อยหนึ่ง มาเจ้าอันไม่ทำเงินซื้อขนมนี่ มาเจ้าอันไม่เงินนี่ไม่อยากได้วะนี่
กินกับถ่ายครับ
ปอต้องแทนมาพอดี
ขอบคุณแม่หลายๆเลยครับ ที่ฝากเงินมาให้น้องแทน
อ้าว
ซื้อค่าขนม ขอบคุณหลายๆอ้าไม่ซื้อขนม
เอาจับเอาเงิน อ้าวบางครั้งมันคือเป็นคนนั่นน่ะลูกพันหึพันว่า โอ้ มามาข่าวน้ำกันไหมมาข่าวน้ำกันมาซ้ำแพ้พอลูกเลย
ขอบขอบคุณแม่ ขอบ
ขอบคุณขอบคุณแม่เลยไหมขอบคุณยายเลยไหม
ขอบคุณแม่ก่อน ขอบคุณยายก่อน
ขอบคุณแม่ ยาย
ขอบคุณเด้อ เออผมบอกว่าว่าดีๆก่อน
แม่น้องแทน
ขอบคุณยายหลายๆเด้อ ที่ฝากเงินมาให้
ซื้อขนม
ค่าขนม หำค่าขนมหำ ค่าขนมหำ
อ่ะจับจับเอามามาซ้ำซ้ำพอลูกนี่ อ่ะซ้ำพอลูกอ่ะจับเอาบางครั้งสีเอาแบ่งได้ลูก บาย
อืมฮึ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 ม
ขอบคุณหลายๆเนาะแม่เนาะที่เมตตาครอบครัวเฮาแล้วก็ สงสารครอบครัวเฮาโดยมาตลอด
ปิดก่อนปิดก่อนบอกแม่ก่อน
น้องเอิญเพิ่นโทรมาพี่น้องเอ้ยแม่น้องแทนขอโทษขออภัยหลายๆโทรมาพี่น้องเอ้ย พ่อน้องแทนเพิ่นก็ ออกไปแล้วพี่น้องพอโดนๆพ่อน้องแทนเข้ากล้องนำเทื่อหนึ่งเนาะ ว่าสิเป็นเป็นแบบใด เดี๋ยวรอลุ้นรอลุ้นรอส้มเนาะว่าแม่น้องแทนสิไปซื้อหยังรอลุ้นเป็นคลิปหน้าเนาะแต่ว่า ก็ได้มาแล้วหนึ่งอย่าง แต่ว่าแม่น้องแทนยังบ่ทันได้เปิดเผยเนาะว่าแม่เพิ่นฝากเงินมาให้เฮ็ดหยังเนาะ ดีใจหลาย <coughs> ดีใจจนแม่น้องแทนเว้าบ่ออก ส่ำนี้ก็หลายแล้วสำหรับแม่น้องแทน หลายสุดๆแล้วเนาะ แล้วก็ บักหลากินหยังลูก นั่นมาแม่หาให้ เฮ้ยนั่นนั่งลง ลูกชายก็จอมแสบ ลูกชายก็แสบ คักขนาดเลย พอน้องแทนเพิ่นสิไปผูกแขนเขาพี่น้องไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วเพิ่น ได้กลับมาผูกแขนอันหมู่เพิ่นน่ะผูกแขนบ่าวกัปตันเนาะเพิ่นขึ้น อัน ร้านใหม่เนาะเพิ่นขึ้นร้านใหม่เพิ่นสิเปิดร้านเนาะพอน้องแทนเพิ่นก็เมื่อเพิ่นก็ มาส่งแม่น้องแทน เพราะแม่น้องแทนมีธุระไปต่อ ลูกก็บ่มีหยังคำตอบแทนมีแต่คำขอขอบคุณเด้อแม่เด้อให้แม่สุขภาพแข็งแรงเข้มแข็งเข้มแข็งแม่ฝากเงินมาให้ลูก สามพันก็ขอให้แม่ กับสามล้านเนาะ สามล้านบาท ได้ได้ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็แม่แทนกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ ดนๆได้เทื่อแลดีใจจนเว้าบ่ออกพี่น้องเอ้ยดีใจ ดีใจแฮงดีใจหลาย ให้แม่สุขภาพแข็งแรงคิดหยังก็ขอให้แม่สมหวังเนาะถ้า <coughs> อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าเจ็บอย่าจน ให้เฮงๆรวยๆไปตลอด และก็เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลาน ให้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดไปเนาะ แล้วก็ฝากค่าขนมมาให้น้องแทนมาตลอด อันนี้คือว่าเพิ่นมีงานฉลองหยัง เพิ่นเพิ่นสิให้ซื้อหยังเนาะ แต่รอลุ้นเป็นคลิปหน้าพี่น้องเดี๋ยวแม่น้องแทนสิเปิดเผยให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็แม่น้องแทนก็ก็สิเว้าว่าแนวใดแม่น้องแทนก็บ่มีหยัง แม่น้องแทนก็เขินแม่น้องแทนก็อาย <laughs> บักหลาอย่าดึงมาดึงมาเฮ็ดหยังเลยลูกเอาไปเก็บไว้ไว้ไว้ถึงแม้เฮาสิอย่าเฮ็ดแนวนั้นติเลยลูกแม่น้องแทนก็ดีใจจนว่าบ่อยากดึงทรายยังเป็นทรายยัง ถึงแม้ครอบครัวเราก็อบอุ่นดี อยู่กันอยู่สามสี่คน เพราะว่าในเฮือนนี่เนาะ เพราะว่ามีพ่อใหญ่แน่ผู้หนึ่งพ่อใหญ่เพิ่นก็อยู่เฮือนหลังนั้นอยู่เฮือนหลังที่แม่น้องแทนนึ่งข้าวนึ่งน้ำแต่ว่าเพิ่นก็กินนำลูกนำหลานกินนำแม่น้องแทนนี่แหละเนาะ เวลามีหยังมีหยังก็กินนำกันหั้นนะเพราะว่าแม่ทราบว่าแม่น้องแทนเป็นคนเลี้ยงเพิ่นนั่นแหละเนาะ เพราะว่าเวลามีหยังก็ได้กินนำกันหั้นนะ เวลาบ่มีก็คือบ่มี เวลามียามมีก็ได้กินนำกัน หาก็คือพ่อน้องแทนนั่นแหละหาเลี้ยงเนาะ หาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย หาเลี้ยงครอบครัวนี่แหละเนาะ เพราะว่าเพิ่นได้หยังเพิ่นก็ก็สิมีหยังเนาะอาหารบ้านเฮาก็มีแต่กบกับเขียดกับปูกับปลาเนาะบ่มีหยังมากมายแล้วก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็แม่น้องแทนก็ขอโทษขออภัยหลายๆ แล้วก็คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองแหน่เด้อจ้าแนวใดก็ขอขอบคุณหลายๆที่เมตตาครอบครัวเฮาแล้วก็สงสารเฮาสงสารลูกสงสารนั่นครอบครัวเฮานี่แหละเนาะบ่มีหยังขอตอบแทนมีแต่คำขอขอบคุณนี่เด้อเด้อแม่เด้อให้แม่สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนแนวใดก็ลาแล้วเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องแทนกดเบิ่งช่องน้องแทนนำเนาะจ้าบ๊ายบาย